ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับบนเบราว์เซอร์บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหม กดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด AFK000 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกันเจอกันครับ โอเค ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่รับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจะแผ่ AraFamily กันเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยที่ชื่อว่า SoulLandNewWorld หรือว่าเกมถังซาน MMO นั่นเองนะครับแล้วก็ในคลิปนี้มีเพื่อนๆหลายๆคนถามมานะครับว่าถังซานค้อนห้าวเทียนเนี่ยเราควรเปิดหาหรือเปล่านะครับนะเพราะว่าอีกประมาณแค่ 8 วันเนี่ยตัวละครมันก็จะออกจากเซิร์ฟเวอร์แล้วใช่ไหมครับแล้วมันก็จะมีการเปลี่ยนตัวละครใหม่เข้ามา ซึ่งเผื่อใครไม่รู้นะครับเกมนี้จะมีอยู่ 2 ตู้คือตู้ถาวรจะมี 8 ตัวละครนี้และจะไม่มีเปลี่ยนและก็จะไม่มีเพิ่มนะครับมีอะไรบ้างไต้มู่ไปหมาหงจิ้นจูชิงหลงหลงอ้าวซือขา มานาศูนย์เบญจมาศแล้วก็ตุกุป๋อนั่นเองนะครับซึ่งตัวละครที่ดีที่สุดที่ปัจจุบันจีนก็ยังใช้นิ่งหลงหลงครับ tier SS นะครับเป็นตัวละครที่ลงได้แทบจะทุกอย่างเลย แล้วก็ตัวต่อมาเนี่ยจะเป็นตัว damage และแล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกนะจะมีหมาหงจิ้นหรือว่าเบญจมาศเนี่ยบางคนก็ว่าเบญจมาศเก่งกว่า บางคนก็ว่าหมาหงจิ้นเก่งกว่านะครับแต่ส่วนใหญ่จะเห็นทำหมาหงจิ้นเพราะว่าอาจจะมี CC รวบมอนเข้ามา อย่างเช่นใน PVP โรงเรียนอย่างเงี้ยเราสามารถใช้มอนสู้ได้ใช่ไหมบางทีหมาหงจิ้นวางวงแล้วแม่งดูดฟุบทีเดียวนี่คือเละยกตี้นะครับนะแต่ว่าหลายๆคนผมก็เห็นทำเย่กัวเหมือนกัน อันนี้ก็สุดแล้วแต่อีกตัวนึงเนี่ยที่ค่อนข้างดีมากๆนะแล้วหลายๆคนอาจจะมองข้ามก็คือตุกุป๋อตุกุป๋อเนี่ยมันมี passive ที่ดีมากๆ ก็คือบวกอัตรา critical ให้ตัวละครหลักเรา เดี๋ยวไปดูนะครับนะ แล้วก็คราวนี้เรามาทำความรู้จักกับตัวของตู้ rate up จำกัดเวลา ซึ่งตู้นี้จะอยู่ประมาณ 14 วันใช่ไหมหลักๆ ตอนนี้เหลืออยู่ 8 วันแล้ว ถังซานค้อนเนี่ยถามว่าน่าเปิดไหมนะ เพื่อนๆต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมและตัดสินใจกันเอาเอง เพราะว่างบประมาณของแต่ละคนไม่เหมือนกันสายฟรีสายเติมน้อยสายสุลต่านอย่างเงี้ยนะครับนะมันมีไม่เหมือนกัน แต่ว่าผมอยากให้เพื่อนๆรู้ก่อนแล้วกันว่า ตัวของถังซานเนี่ยมันทำอะไรได้ก่อนที่เราจะรู้ว่ามันควรเปิดหรือไม่ควรเปิดไปที่สหายครับ ถังซานค้อนเนี่ยหรือว่าตัวละครทุกตัวเนี่ยจะมีแยกออกเป็น 2 หมวดหมู่ skill Passive skill ติดตัว แล้วก็ Active skill กดใช้ Active เนี่ยจะเป็น skill พวกนี้ โจมตีธรรมดานะครับ skill พิเศษนะแล้วก็ใช้ skill พิเศษอย่างเงี้ยเห็นไหมอันนี้คือเป็น skill กดใช้คือ Active Passive คือพรสวรรค์แล้วก็ skill นี้ครับพรสวรรค์ของถังซานทำอะไรได้นะครับขณะ ค้อนห้าวเทียนถังซานกำลังลงสู่ทีมเนี่ยวิญญาจารย์ damage critical เพิ่มขึ้น 10% เอาง่ายๆเลยถังซานค้อนอยู่ในทีมเรา critical damage ของตัวละครหลักเราเพิ่มขึ้น 10%แต่ว่าถ้าเป็น 1 ดาวเนี่ยเพิ่ม 3%นะ ปัจจุบันคือคุณเดียโบเนี่ย ID เขาคือตันสุดครับ 5 ดาวเพชร มันเลยบวก Critical Damage 10%แล้วก็ Passive อีกอันหนึ่งครับ คือเมื่อมีสหายนะครับ วิญญาจารย์เราจะได้รับตัวของเลเวลต้านทาน 40 แล้วก็พลังป้องกัน 120 เพราะฉะนั้นได้ทั้ง Critical Damage และอัตราต้านทานพร้อมกับพลังป้องกัน ตัวเนี้ยถังซานถ้าถามผมนะ เหมาะกับคนที่จะเอาไป PVP โรงเรียนนะครับ ก็คือ PVP แบบ ตรงนี้นะครับ นี่ PVP โดยใช้ monster ในการต่อสู้กันเนี่ย ก็ค่อนข้างเหมาะเหมือนกันนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นตัวละครหลักเราพร้อมกับ monster ใช่ไหม แล้วก็อีกอันหนึงเลยก็คือ PVP แบบ 10 10 ก็คือเป็นตัวของสนามประลองเปลวเพลิงตรงนี้นะครับแบบ 10 10 เพราะว่าเราจะได้รับสถานะอัตรา Critical Damage 10%จากถังซานแล้วก็อัตราต้านทานแล้วก็พลังป้องกันใช่ไหมเพราะว่าไอตัวของประลองตัวเนี้ยนะครับมันเป็นแบบ 3-3 ซึ่งมันไม่นับของ เพราะฉะนั้นถังซานถือว่าใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นใครที่เก่ง PVP 3-3 นะ เป็นตัวของการประลองเนี่ย ถังซานคุณก็ไม่จำเป็นนะ แต่ถ้าคุณอยากเอาไปลงสนามประลองโรงเรียน หรือว่าสนามประลองเปลวเพลิงเนี่ย ถังซานจำเป็นครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็คราวนี้มีตัวไหนเก่งบ้างสำหรับผมนะหมาหงจิ้นก็เก่งครับ เพราะว่าบวก damage ให้เราโคตรเยอะครับ นี่เมื่อหมาหงจิ้นอยู่ในทีมเนี่ยนะครับ ถ้าเราอัพดาวเต็มนะ วิญญาจารย์ damage เพิ่มขึ้น 25% โคตรเก่งครับ แล้วก็ passive อันนี้คือต้านทานไฟ 1.5 แล้วก็ damage บอส 2%แล้วก็ตุกุป๋อเนี่ยทีเด็ดเหมือนกันครับ ถ้าอัพดาวเต็มเนี่ยบวกอัตรา critical 10% ถังซานบวก critical damage ตุกุป๋อบวกอัตราติด critical เพราะฉะนั้นตัวธรรมดาที่ทำให้เราเก่งขึ้นโดยชัดเจน ตุกุป๋อกับอ้วนไฟเนี่ยเก่งเลย damage 25%กับอัตราคี 10%เนี่ยหลังๆคนเริ่มมาปั้นตุกุป๋อแล้วนะครับ แล้วก็ passive ของเขาคือ damage สถานะผิดปกติลดลง 2%นะ แล้วก็พลังป้องกัน แล้วก็ตัวของหลงหลงเนี่ยนะครับจะมีการบวกอัตรารักษาแล้วก็เลือด 1,200 นะ แล้วก็ passive ของเขาคือวิญญาจารย์เพิ่มความแม่นยำขึ้น 10%ถ้าอัพดาวเต็ม เห็นไหมเพราะฉะนั้นหลักๆเนี่ยเพื่อนๆต้องถามตัวเองก่อนว่าอยากไป PVP หรือเปล่านะครับ ถ้า PVP ถังซานค้อนผมว่าจำเป็น แต่ถ้าไม่ PVP เน้นตีมอนนะครับ เล่นตัวอื่นนะ อาจจะไปเล่นตัวของหมาหงจิ้น หรือว่าตุกุป๋อก็ได้ แล้วในอนาคตตัวละครตู้ rate up เนี่ย มันจะเข้าตู้ธรรมดาไหม บอกก่อนเกมนี้ตัวธรรมดาไอตัว rate up จะไม่เข้าตู้ธรรมดาเลย มันจะมีแค่นี้เลย เพราะฉะนั้นใครพลาดถังซานค้อนแล้ว มันออกแล้วอาจจะมีโอกาสเข้ามาในอีก 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือนข้างหน้า มันจะมีการวนตู้อยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะนาน เข้าใจไหมแต่มันจะไม่ลงตู้ธรรมดาแน่นอนนะครับ ถ้าตามเซิร์ฟจีนนะ แล้วก็ตัวละครต่อไปเนี่ยนะครับ ถ้าอิงตามเซิร์ฟจีนผมไม่แน่ใจว่าเป็นปู่กระดูกหรือว่าปู่กระบี่นะ แต่ว่าปู่กระบี่เนี่ยตัวละครของเขาเนี่ยจะเป็นตัวละครที่น่าจะเป็น summon ที่น่าจะดีที่สุดในเกมแล้ว เพราะว่ามันเอามาไว้ตี monster ล่าวงแหวน status passive ของถังซานเนี่ยคือบวกอัตรา critical damage ถูกปะ passive ของปู่กระบี่เนี่ยคือเพิ่มพลังตัวนี้นะครับ มันเรียกว่าอะไรนะ การล่าวิญญาณนะครับ นี่ถนัดล่าวิญญาณ ปู่กระบี่เนี่ยจะเป็นตัวที่เพิ่มถนัดล่าวิญญาณให้กับตัวเรา แล้วตัวของแบบ สหายของเราอ่ะส่วนใหญ่เราจะเอาไว้ลงด่าน ตีวงแหวนนู่นนี่นั่นอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามาดู passive แบบหลาย ๆ อย่างเนี่ยตัวของปู่กระบี่เนี่ยนะหรือว่าเฉินซินเนี่ยทุกอย่างเลยครับด้านพลังด้านด่านวิหารหรือว่าตัวของไต่หอคอยเนี่ย tier god หมดเลยนะครับแล้วก็ปู่กระดูกเนี่ยจะอยู่ tier เดียวกันกับหลงหลงนะเพราะว่าปู่กระดูกมันเป็นสายแท้งเดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้ก่อนนะครับ นี่หลักๆเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าอีเวนต์วันที่ 22 เนี่ยจะมาเป็นกาชานี้เลยหรือเปล่านะครับก็คือเป็นตัวของถังซานค้อนแล้วก็ตัวของเสี่ยวอู่นะครับแล้วก็นี่ครับ ปู่กระบี่ระดับ SR แล้วก็ปู่กระดูกไม่แน่ใจจริงๆถ้าเป็นตัวแรกน่าจะเป็นปู่กระดูกนะ แต่ว่ามันเป็นสายแท้งนะก็ถ้าใครรู้สึกว่ามัน ต้องการ damage อะผมว่าให้ข้ามปู่กระดูกแล้วมาปู่กระบี่ดีกว่าเพราะว่า damage แรงนะครับ damage แรงแล้ว passive แม่งตีวงแหวนด้วยเพราะฉะนั้นมันเหมาะมากๆกับการที่เล่นเป็นสายฟรีอะถ้าใครอดทนอะมารอเปิดตัวนี้ครับประมาณนั้นนะแล้วก็ในอนาคตนะครับต้องบอกก่อนว่ามันมี tier ที่สูงกว่าระดับ SSR มันมีระดับ UR ที่ ตึงๆครับถังห้าว เป็นไงอันนี้คือตัวละครนะไม่ใช่การ์ดนะครับตัวละคร UR ถังห้าวเนี่ยเหมือนต้องใช้เพชรชมพูเปิดอย่างเดียวแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีอีเวนท์ที่เราใช้เพชรฟ้าซื้อใบกาชาแล้วมาเปิดไหมนะแต่ตัวละครที่แบบสูงสุดแล้วปัจจุบันคือ UR ถังห้าวเพราะฉะนั้นใครรอคุณพ่อเนี่ยรอได้แน่นอนนะครับนี่ skill ประมาณนี้นะครับ นะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆลองใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ตัดสินใจกันเอาเองส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเป็นสายฟรีอ่ะ เราลง PVP แบบ 3-3 อ่ะผมว่าถ้าเราเก่งเราชนะได้เว้ยมันเลยไม่จำเป็นที่จะต้องมีถังซานค้อนแต่ถ้าเราเอามาล่าวงแหวนหรือว่าลงพวก PVP 10 10 PVP ตัวของโรงเรียนที่ต้องใช้ monster อ่ะถังซานมันจำเป็นอยู่นะเพราะว่ามันบวก cri damage บวกต้านทานบวกพลังป้องกันอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าในอนาคตเนี่ย ถังซานค้อนเนี่ยจะกากลงเรื่อยๆมันจะเหมือนถังซาน 3D เป๊ะเลยที่ช่วงแรกถังซานค้อนห้าวเทียนเนี่ยหรือว่าถังอินเนี่ยโคตรเก่งเลยแต่ว่าหลังๆเนี่ยตัวละครมันเหมือนกากลงหรือตัวอื่นมันเก่งขึ้นก็ไม่รู้นะครับในหลังๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยใช้ถังซานและจะไปใช้ตัวอื่นเพราะฉะนั้นเน้นระยะยาวเนี่ยก็ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะข้าม อันนี้คือแล้วแต่นะตัดสินใจเอาเองนะครับนะ งบประมาณของเพื่อนๆสายฟรีสายเติมสายสุลต่านก็อันนี้คือเอาตามตรงเลยนะครับก็ส่วนใหญ่คนน่ะถ้าเคยเล่นเซิร์ฟจีนน่ะเขาจะไปรอตัวของปู่กระบี่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าถังซานค้อนใครมีงบก็เปิดได้ก็เปิดนะครับเพราะว่า สุลต่านเขาไม่สนอยู่แล้วใช่ไหมแต่ถ้าเป็นสายฟรีอ่ะก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะเพราะว่าเรามีงบจำกัดนะครับไม่งั้นแบบถ้าผมบอกให้เปิดเลยแม่งมาด่ากูอีกหรือว่าบางทีผมบอกให้ข้ามเผอิญว่าตัวมันหายแล้วอยากได้ก็มาด่าผมอีกเพราะฉะนั้นตัดสินใจกันเอาเองนะครับว่าเพื่อนๆอยากได้แบบไหนเพราะว่าผมอ่าน passive อ่าน skill ให้ดูแล้วแล้วก็บอก passive ของตัวละครที่จะเข้ามาในอนาคตแล้วนะครับก็คือตัวของปู่กระบี่ใช่ไหมว่าเป็นเน้นในสายของการล่าวงแหวนนะถนัดการตีมอนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองตัดสินใจกันเอาเองแล้วก็ตัวต่อไปอย่างที่บอกไม่แน่ใจว่าเป็นปู่กระดูกหรือว่าปู่กระบี่นะเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆนะครับก็ต้องมารอดูแล้วก็ในอนาคตวันที่ 21 เนี่ยจะมีกาชาใหม่เข้ามาด้วยเป็นกาชาการ์ด skill ก็ต้องมารอดูว่าเป็นตัวอะไรก็หลักๆทั้งหมดทั้งมวลจากประมาณนี้เพื่อนๆลองตัดสินใจกันเองเจอกันคลิปหน้าสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์สวัสดีครับ